สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหา ช่างคมนะพี่น้อง แอบพามารับชมครับ งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เก่ามาอยู่ได้อพี่น้องเด้อนับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งพอสร้างเก้า นับจับคูบ่เขา นะครับท่านผู้ชม เอานับผู้เพิ่นถามมากกับหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ไปชมไปฟังน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เพื่อได้เป็นแนวทางเพื่อได้มักได้ชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผม บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดพี่น้องฮ้อน นะครับแต่ว่าเป็นลม เป็นลม ลมดีลมเย็นดีอยู่ อ่า อุ้ยคุณแม่พากันกินหยังเนาะคุณแม่
กินราดหน้าตั้งเขาจะออกมาส่ง
ว่ากินราดนะอาสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะ
อ่ามากหยังเลยนี่
มักใหญ่
อุ้ยพี่น้อง
เอามาจากกฐินนี่นี่
ว่ามาตากฐิน
ต้องเอามาต้ม
บ่ได้กินโดนเลยนี่พี่น้องนี่เคยกินบ่บักเดือยเนี่ยแต่สมัยเด็กน้อยเด็กกี่บุ้ยเห็นบ่ได้เด้เนี่ย ดิบไปกินแซ่บตะกี้ งานกฐินต้องขาดบ่ได้ที่ต้นบักเดือยเอาบ้านเฮายังมีปลูกอยู่บ่
โอ้ยหลาย
ยังมีปลูกอยู่
มีอยู่ครับ มีอยู่
มีอยู่ครับมีอยู่บ่อืม
มีครับ เพิ่งเพิ่งเอามาให้
อืม
ยายนะ
อืม
เพลงอะไรก็มาจังซี่คือ
มาหาพ่อสร้างนะครับผมเนี่ยมาหาพระเอก
พระเอกนี่บ่
พระเอกนี่แหละครับผมเนี่ย
เอาก็แล้วแต่พระเอกเนาะ
อ่าพระเอก <laughs> อ่ะสวัสดีคุณยาย คุณยายอิมเราบอลลาดนา
สวัสดีค่ะ คุณยาย
อ่ะสวัสดีพ่อสร้าง
สวัสดีค่ะพ่อสังคม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
อ่า
ค่ะ
นี่ยินข่าวว่าโชคว่ามัน
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอืม
จ้า
อืม เอา
อืม
จับครูบ่เขาเนาะเอาคือมีวาวเสียงวาวทะนุทั้งไหนล่ะพ่อสัง
เนาะมันดื้อดึงดื้อดึงอยู่
คือ
ว้าว
โอ้
นี่ครับบ่าวทั้งนี้ครับ
โอ้เอาเอาพี่น้องเสียงวาวทะนุเพราะว่า มันช่วงนี้ช่วงเกี่ยวเขาช่วงจะเข้าหนาหนาว ตอนล่มล่มดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
เอาท่านผู้ชม อ่า นี่ครับงวดที่ผ่านมา ท่านผู้ชม เก้า เน้นเก้าคักอยู่พอสางเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ นะครับออกเก้าหกจับคู่บ่เขาก็คือบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับบ่เขาห้องก็ว่าบ่เขา
ครับ
งวดเขาห้องก็จังว่าเขาแล้วพี่น้อง
อ่า
แต่ว่ามาคือเก่าพอสร้างเพิ่นก็ได้ ได้คือเก่าพอสร้างเพิ่นทางว่าฟ้าวมาลดลงให้ทันที บ่ต้องรอเพื่อนช่างคมก็ไม่เข้า
ครับ
นะเพื่อนช่างคมให้ศูนย์มากกับบ่เขาเหล็กเด่นเหล็กวิ่งจับคู่กับบ่เขาเหล็กรับช่างคมกับบ่เขาเขาตั้งแต่งวดห้าแปดได้อพี่น้องเด้อกับบ่เป็นหยังมีงวดเขางวดหลุดนะท่านผู้ชมเนาะมาคือเก่า มาคือเก่าพอสร้างมันว่าลงให้ เอฟ ซี คือเก่า หาผู้เพิ่นมักหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้ก่อน เราบ่สร้าง
ครับผม
ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
ได้คือเก่าอ่ะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพอสร้างเนาะ
ครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปทำงานบ่มื้อนี้
บ่ครับหยุดงาน
หยุดทุกวันอาทิตย์
ครับผม
อ่าพอสร้างเพิ่นมีมือหยุดพี่น้องบ่าวเฒ่าจังได้มาหาเพิ่น วันอาทิตย์ แต่ว่าถ้ามื้อใดฟ้าวกับพุ่นละ เจอกันหน้างานช่วงเที่ยง
ครับ
<laughs> เออเอา เออ พอสร้างเพิ่นถ่ายเขียนให้โดนแล้วละบ่าวเฒ่าหังเบ้าเบ้าเงา พอสร้างเพิ่นนั่งขายย่ำเลยเนาะใจเขียนเราก็จะว่าอยู่พี่น้องเอ้ยเออ
บ่แล้ว ให้เว้าไปก่อนแล้วเนาะ
เบารถ เบารถเตือนเจ้ามักเบาที่พอสร้าง
เออ ครับผม
เออ คุยกันพอได้เบาเนาะหัวมวนได้พี่น้องพอสร้างเพิ่นก็เขียนเตรียมไว้ทานแล้วล่ะอืม
บ่เขียนไว้
เพื่อนเพื่อของเพื่อนได้นำบ่พอสร้าง
ได้ครับผม
อ่าลงให้นำเด้อแล้วก็ชุดลับเฮาจะมาพุ่นละเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าชุดลับช่างคมรอก่อนนะครับเอาชุดของอ่าพ่อช่างคมกับเพื่อนให้มาก่อน อู้ยเสียงบาวธนูแม่ดื้อดึงดื้อดึงอยู่พี่น้องเอ้ย
ไอ้
มวนแม่มวน เนาะอืม
พระเจ้าแห่งแลนนั่น
อืม
เบิดปีโลด
อืม โอ้ คือมาแปลกทะน้องวดนี่สามกับสี่
บ่แปล
อืม อืม อืม
อร่อยยาย อ่า
พอสร้างคม พระเอกบ่าวเทาช่วงนี้ก็จะเป็นผู้ไล่ เอ่อว่าได้เป็นพระเอกปานใด
ล่มดีล่มดี
<laughs> มันบ่เข้าเนาะพอสร้าง
ครับผม
<laughs> มีงวดเข้างวดบ่ได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดเข้างวดงวดเข้างวดบ่เข้า อืม
จับคู่กัน
จับคู่บ่เข้าเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
เด่นมาอยู่พี่น้อง
โอ้ยายข่อยคือเฮ็ดราดหน้าแซ่บแต่ว่า
อ่า โอ้เพิ่นแสบลาดหน้า เอาให้ให้พอสร้างอันนี้ให้ก่อนจังเบิ่งของเพื่อนช่างคม อ่ะเอาพอสร้างบอก เอฟ ซี ปาดเนี่ย
นี่ลูก
อ่ะเอาผมจับให้พอสร้างอ่ะ
ครับผม
อ่ะ
ไอ้ วิ่งสามกับสี่ครับผมผมชอบไปที่สาม
ครับ สามกับสี่เด่นที่สาม
ครับผม
ครับ
คู่ก็มีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง
ครับ
ผมชอบไปที่สามเก้ากับสามศูนย์
สามเก้ากับสามศูนย์
ครับผมตัวร่องก็มี บัวร่องแล้วนี่สี่ชุดจริงแล้วนี่
อ่ะแต่ว่าหังบริคิดมันปะ
สี่เก้าสี่ศูนย์ครับผม
ถ้าลักซีมีสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ตัวร่อง ครับผมตัวร่องก็มีสามหนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า ครับถ้าเน้นๆพอสร้างเพิ่นเน้นสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเน้นให้แค่
สองหาง
สองคู่สามเก้ากับสามศูนย์เน้นคักๆถ้าลักซีกับสี่เก้าสี่ศูนย์สามตัวพอสร้าง
ครับผมไอ้หกสามเก้า
ครับ
กับเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ตัวเน้น
ครับผมผมชอบไปที่เก้าสามศูนย์
อ่ะโอ้ เอา ให้พอสร้างเพิ่นเขียนเพื่อนให้มานำพี่น้อง เอานะครับเพื่อนให้มาได้พี่น้องเด้อลงให้ เอฟ ซี นำเลย
ครับผม
นะครับชุดเพื่อนให้มาแต่ว่าชุดอ่ารับช่างคมรอก่อนพี่น้องนะครับเขาตั้งแต่หาแปดตรงๆกับมาหลุดสองงวดนะครับอ่าเพื่อนให้มาเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียวเจ็ดตัวเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งท่านผู้ชม
ผมขอกระดาษแผ่นหนึ่งได้บ่ไอ้คน
ได้ครับได้ได้ครับเดี๋ยวได้จังเอาได้ครับพอเดอร์
ว่าผมฝันหรอกว่า
ครับผมอืมฝันตัวใดล่ะครับได้ตัวใด
ผมว่าผมได้ปลาหลายๆ
ได้ปลาหลายๆตีอืมเอาท่านผู้ชมนะเพื่อนให้มาพอสั่งเจ็ดตัวเดียว
ครับผม
อ่าเจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
เน้นสองคู่นี่
ครับ
เอาขีดให้เพื่อนในพอสั่งมีสองคู่เท่านั้นละขีดไปเลยนี่นี่พอสั่งอืมครับเด่นซ้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพื่อนให้มา
ครับผม
นะครับถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับหรือผู้ใดมีอ่าเลขติดแม่นๆจับมาใส่เจ็ดเพิ่น
ยายซื้อไว้ได้ผมบอก
นะครับ เพิ่นจับให้เจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งสองคู่ได้พี่น้องเด้อ
บ่เคยฝันแบบนี้จักเที่ย
อ่า
เกิดมา
ตีเป็นตัวใดล่ะฟันได้ปลายหลายๆตีเป็นตัวใดล่ะตีเป็นตัวใด
มีหนึ่งหญิงสองชาย
อืมตีเป็นตัวใด
ผมขอกระดาษแผ่นหนึ่ง
เอาบอกตัวบอกมาบอกมา
ผมเขียนได้บ่
แปดสามสามแปดอ้าวพี่น้องเพิ่นว่าฟันในป่าเพิ่นตีแปดสามสามแปดอ่ะอันนี้ของเพื่อนให้มาเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง
เท่านั้น
ครับผม
ฝันบ่พอสั่ง
บ่ครับผม
บ่ท่านได้ฝันนั่นบ่
ครับ
บ่ฝันเนาะ
ยังครับ ครับ
อ่าบ่ฝัน
อีดีแล้วข้อยบ่เคยฝันจักเที่ย
โอ้เพิ่นฝันคักเลยพี่น้องได้อเพิ่นว่าสามแปดแปดสามเท่านั้นอันนี้แคปหน้าจอพี่น้องช่างคมนะครับเป็นแนวทางที่พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบท่านผู้ชมจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับผมบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือเบาเถาวาหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้ยลมพี่น้องลมลม
ครับลง
นะครับพอช่างคมครับเลขเด่นเลขวิ่งสามกับสี่เด่นที่สาม
ครับผม
สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งพอสร้างพอเน้นสามเก้ากับสามศูนย์นับฐานลักสี่ สี่เก้า สี่ศูนย์นะพี่น้องเด้อนับตัวร่องสามหนึ่ง สี่หนึ่งนับสามตัวหกสามเก้า เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์นี่หาหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับผม
นับประสางเนาะ
ครับ
หรือผู้ใดมักสามเก้ากับหกสามเก้าถ้าผู้ใดมักหน่อยคู่กับสามเก้ากับสามศูนย์
ครับ
อ่านะเพื่อนให้มาวิ่งเจ็ดเด่นเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องโอ้ล่มล่มดี
ครับผม
พอสร้างมักตัวใดหลังวันนี้ในใจ
ไอ้มักเก้าสามศูนย์นี่แหละครับ
เก้าสามศูนย์
ครับ
อืมโอ้เสียดายเนาะภาษาเนาะเก่ามากอยู่เนาะ
ครับผม
จับคู่บ่เข้าพี่น้องบ่เป็นหยัง
ครับ
นะครับแอบงวดนี้ละ <laughs> งวดนี้ละท่านผู้ชมจะเป็นจังได
ครับผม
นะครับผมอืม บ่ท่านได้ฝันบ่หยัง
บ่ครับยังครับ
ยังท่านได้ฝัน
ครับผม
อืม แดดทางแดดมื้อนี้ก็แดดเนาะ
ครับ
แต่ว่าหังมีลมพี่น้องเป็นลมวีวีลมวอยๆ
อ่า
เอ่อลมวีวีลมวอยๆเอ่อ อืม มาเก้าสามศูนย์
ครับผม
อ่าเน้นให้ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ
โอ้แต่ว่าของเพื่อนช่างคมพี่น้องเพื่อนให้เจ็ดมา
ครับ
ถ้าจับใส่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งพอสร้างกับเจ็ดสามเจ็ดสี่เนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดมักได้พี่น้องได้จับใส่กันนี่พี่น้อง นะครับ อ่าของเพื่อนช่างคมได้เจ็ดช่างคมได้สามกับสี่จับใส่กันเอา นะครับเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้ แต่พอสร้างเพิ่นเน้นคักๆสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เน้นสี่คู่นี้ได้อพี่น้องเด้อสามหนึ่งสี่หนึ่งนี่เป็นตัวร่อง นะครับสามตัวเก้าสามศูนย์เพิ่นมาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เพื่อนให้มาเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งแคปหน้าจออีกรอบท่านผู้ชม นะครับ เอาขอบคุณพอสร้างนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม